เอาอจิงมาจับจกอง,องช่วยเอาน้องจับกองช่วยหน่อยอะพี่จอมดึงจะถุงขึ้นอ๋อสีทเท<อ>าไห<อ>นไหนขอดูที่น่ารักไว้ไหนไหนโชว์หน้าสิโชว์หน้านิ่งๆนิ่งๆงอาร้องเพลงจิงมาขยับเข้า,ขา,ขาออหนึ่ง